ขี้เกียจ
Mehr Kajan.
โอ้ยเมียขยะ เมีย ขยะ
Mehr Kajan.
จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าวันนี้จะเป็นช่างนะคะ อากาศร้อนตอนกลางวันเดี๋ยวขอเป็นช่างก่อน จะประกอบเก้าอี้ แล้วก็จะประกอบประกอบรถให้พี่หมื่นมาทำเอง ทำเองไม่ดี เสียเสียไม่ดี
Ja,
เสีย
musst du erklären, große Hände und keine Geduld, dann Problem.
อือฮึเขาบอกว่าให้บอกว่ามือใหญ่ มือใหญ่แต่เอ่อทำงานไม่มีไม่มีความอดทนโอ้ให้ให้ยายให้ยายบอก เอฟ ซี มือใหญ่เฉยๆแต่ทำงานไม่มีความอดทน ไปไข ไปไขน็อตขาดเออจริงๆเป็นงาน งานซ่อมงานยายวันนั้นพาอะไรไม่รู้เขาไปซ่อม ไปไขของยายพัง เนี่ยเดี๋ยวไปทำมันนู้นให้เขาก่อนเอาไว้ให้เขาตัดหญ้าเนาะ ไปให้เขาตัดหญ้าเดี๋ยวทำมันนู้นเสร็จแล้วค่อยมาประกอบเก้าอี้ แล้วก็ไอ้นั่นก็ขาร่มเอาน้ำใส่ ขึ้นมาใหม่ เนาะอันนี้ยายยายเอาเอากล้องอันนี้มาทำไมหน้าซีดจัง เป็นตัวนี้เนี่ยตัวของตัวนี้ ตัวบัง แฟนยายยังไม่เอามา พอดีมันเอ่อ ใส่ผิดใส่กลับหลังเวลาตัดมันดังแป๊ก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 มันใส่ผิดก็เลยถอดออก คือกลับข้างนะ ข้างหน้าไปข้างหลังอะไรเงี้ย แฟนยายเขามาทำเองเขาไม่รอยายผลสุดท้าย ผลสุดท้ายมัน มันแน่นเขาไปขันยังไงไม่รู้น็อตขาด เนาะนี่มันทำลำบากอยู่ มันต้องกลมเนาะ เดี๋ยวให้เขาเอามาก่อน ใส่ผิด วันก่อนใส่อันนี้ไว้
Meine kleine süße Zuckermaus.
อย่างนี้ เนาะมันผิด
Da ist eine Bank.
มันก็จะทำลำบากลำบากหน่อย แฟนยายเขาไม่ถอดออก เขาไม่ถอดออก เนี่ยเขาเขามาถอดข้างบนเขาไม่ตัดเขาไม่ถอดมาทั้งตัวเขาถอดตัวนี้ออกนี่ ยายบอกว่าถอดมาทั้งตัวมันง่ายกว่าถอดตัวนี้ออกมันต้องมาหมุนน็อต เนาะ มองไม่เห็นหรอก มันลงรูหรือเปล่าล่ะ ยายเขาทำก่อนนะ มองให้หน่อยมันลงรูไหมอ่ะ มองให้ยายหน่อย <laughs> มองให้ยายหน่อย ได้แล้ว เดี๋ยวเรากุญแจไขให้มันแน่นก็ได้แล้วแหละ แฟนยายมานั่งทำตั้งนานยายบอกว่าให้ถอดออกให้ถอดออกไม่ถอดออกเนี่ยเขามาไขตรงนี้ตรงนี้มันต้องไขทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเนี่ย ได้แล้วให้เขานั้นไขให้แน่นก่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆแฟนยายมาเขาไม่เชื่อเราว่ายายทำเสร็จแล้วเพราะว่าเขาทำนาน <laughs> เพราะเขาทำตั้งนาน <laughs> เป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงทำพังอีกต่างหาก <laughs> ได้แล้ว ส่วนอันนี้ขาร่ม เราทำขาร่มก่อนแล้วค่อยไปทำมันนั่น ตากแดด ได้เวลานั่งอาบแดดแล้ว ยายนึกว่าขาแบบธรรมดาธรรมดา จะมาไว้ใส่ร่มอันเล็ก เวลาไปกินข้าวในสวน มันก็ไม่ใช่อีกไงขาร่มมันใหญ่ มันใหญ่เกิน เวลาไปกินข้าวในสวนยกร่มไปกลาง มันจะใช้ อันไหนอันนี้ใส่น้ำเอานะคะ ยังไม่รู้เลยว่าทำยังไง นี่เหรอ ใส่น้ำตรงนี้เหรอทำยังไงเอาแล้วรูปภาพเขาอยู่ไหนล่ะ มันคืออะไรล่ะ อ๋ออย่างนี้เหรอ นี่เหรอ หรือว่าใส่ไปเฉยๆ เอาทำไมมันใหญ่จังอะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะได้แล้ว ใส่ใส่ร่มอันใหญ่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำสี่สิบห้าลิตรแต่พอดีเรามีอยู่ขาร่มอยู่สองขาแต่มีร่มสามอัน ร่มอันนี้ยายไว้ไปกลางในสวน นึกว่าไอ้ยายนึกว่าขามันเล็กๆยายจะได้ยกไปใช้ในสวน ที่ไหนได้ขาใหญ่แต่ร่มใหญ่มีขาแล้วนั่นน่ะ เนาะ มีอีกอันหนึ่งขานึงร่มอีกอันหนึ่งอยู่ใน แฟนยายรอให้ยายยกของไปปลูกให้หมดก่อนแล้วค่อยอีกอันหนึ่งมากางนี่ ขาหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่ามันต้องเอาอะไรมาทับเพราะว่า เอา อิฐมาทับเพราะว่า เวลา ลมมา มันจะเอาไม่อยู่เนาะ ไปทีนี้ก็ไปทำเก้าอี้ ได้เวลาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพักร้อนนะ <laughs> พักร้อนเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาตั้งนอนเอ่อนอนตากแดดชมวิวนะเนี่ย เวลา พักร้อนของยายไปเที่ยวคนอื่นเขาขับรถไปเที่ยวที่อื่นยายเที่ยวในบ้านนี่แหละ ลดราคาแฟนใหญ่ไปซื้ออีก <laughs> พอเขาซื้อมาเขาก็นึกว่าอันนึกว่าเหมือนกันมันคนละอย่างกันนะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูถูกกว่าประมาณ สิบยูโรหรือเท่าไหร่ถูกกว่าอันเก่า มาเดี๋ยวมาประกอบกันอีก อันนี้ง่ายกว่า นะรู้สึกว่าเขายายคิดแล้วเชียวเห็นในกล่อง คิดว่าเขาประกอบมาเรียบร้อยเหลือแต่ใส่เหลือแต่ใส่ล้อไปดูนะคิดนะ ดีกว่าอันคราวที่แล้วหน่อย ใส่ล้ออย่างเดียว เห็นไหมอันนี้พับมาให้อย่างดีไม่ให้มัน ยังไงวะ โอ้อย่างนี้ โอ้อย่างนี้ ก่อนนะ ยังไงอีกล่ะ เห็นไหมเขาทำมาให้อย่างดีเลยอันนี้ แล้วแต่ใส่ล้ออย่างเดียว ใส่ล้อข้างหลังได้เลย เอ้ย ง่ายมากเลยอันนี้ง่ายกว่าอันก่อนอันก่อนประกอบจนเมื่อยถูกกว่าด้วยแหละ นะ รอใส่ล้ออย่างเดียว เอ๊ะนุ่นพี่หมื่นไปนอนรอแล้ว <laughs> อันนี้ง่ายถูกกว่าด้วย เอ๊ะดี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  เดี๋ยว หา เอามีดมาแกะก่อน เสร็จแล้วอันนี้ง่ายเพื่อนๆเขาประกอบมาให้เรียบร้อยนู่นพี่หมื่นนอนรออยู่นู่นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวเอาไป นอนเคียงข้างกันกับพี่หมื่นกัน ชมวิวกันเฮ้ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเออ พักผ่อนที่ไหนแล้ว โอ้ยคือสบายแท้เนาะ <laughs> นั่นก็ดีค่ะ กลางร่ม สบายแท้เนาะ ทำอะไรล่ะ เขาจะมานี่ต่อ เดี๋ยวเอาไปโน่น เดี๋ยวไปโน่นก่อน เดี๋ยวไปเที่ยวโน่นก่อน พับอันเก่าเก็บแล้ว
Warte mal, mach mal Tür auf, Schatzi.
อันนี้มัน ทั่วเฮีย
Ja, geh gleich doch durch.
อันนี้มัน อันเก่ามันพัง มันมีอยู่อันเดียว ก็เลย เอาไปลงไว้ห้องใต้ดิน เห็นไหม นี่ นี่ อีกอันหนึ่ง อันนี้ประกอบยากมากเลย ยายไปเอา ทีนี้ก็นอนอาบแดดกันนะคะ <laughs> นอนอาบแดด นอนอาบแดดนั่งมองวิวอันนี้ก็ ร่มกันแดดนะคะ เอออะไรจะมีความสุขขนาดนั้น ต่อไปก็จะเก็บองุ่นกินตรงนี้เลยนี่ องุ่นปีนี้ไม่ค่อยดกหรอกผลไม้ปีนี้ไม่ค่อยดกเพื่อนๆเนาะนี่ นอนดูหญ้าก่อน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ตัด พอตัดแล้วมันก็จะไม่ขึ้นแล้วมันขึ้นช้าเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันถึงหน้าร้อนแล้ว มันขึ้นช้า อันนี้มันเป็นอันน่าจะเป็นหวายหรือเปล่า หวายเนาะแต่ส่วนอันนี้มันเป็น มันเป็นผ้า เนาะ นี่ นอนชมวิวฟังเสียงนกแล้วนะ จะนอนแล้วนะนอนแล้วนะ ไปยังไม่ได้เอาออกหรอกไป แฟนยายขนแฟนยายขน อันเก่า มันเกะกะเนาะคือไปไว้ห้องใต้ดิน จริงๆแฟนยายจะซื้อพลาสติกอีกแหละคืออยากให้มันเหมือนกันนะเนาะอืม เขาก็บอกยายพูดอยู่แล้วว่า ฝรั่งอะอะไรอะไรเขาก็ให้มันเหมือนเหมือนกันนะนะมันไม่เข้าชุดกันจะซื้อพลาสติกแต่มันไม่มีวันนั้นน่ะเห็นไหมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตมาเปิดมันพังเลยมันหักเลยนะ อืม อันนี้ก็จะเอาเห็นไหมมันก็คล้ายๆกันเลยอันนี้จะไปซื้อมาจะเอาสองอันมันมีอันเดียวมันหมดเนาะก็เลยได้ก็เห็นอันนี้มามันก็โอเคมันคล้ายๆกันเนาะ ไม่ใช่พลาสติกแต่มันก็โอเคอยู่เนาะ เฮ้ พี่หมื่นมาช้าแท้จะถ่ายพี่หมื่นสักหน่อยหนึ่งไม่มาสักทีหนึ่ง <laughs> ดู
ทำนานทำนาน jetzt erschöpft, erschöpft.
<laughs> ทำงานขี้เกียจ <laughs> ทำงานขี้เกียจ <laughs> ทำงานขี้เกียจ โอ้ด้า <laughs> ขี้เกียจ
Mehr Kajan.
โอ้ยเมียขยัน <laughs> เมียขยัน
Mehr Kajan.
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมียขยัน <laughs> เมียขยัน นั่งมาไงฟังเสียงนกฟังเสียงนกร้อง มันเริ่มไอเริ่มไม่มีแดดแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวยายเข้าสวนอีกเนาะไป นี่แหละ เมียขยันเมียขยัน